อัปเดตความคืบหน้านะครับการขึ้นโครงหลังคาห้องน้ำดินบ้านสวนเรา นี่เราก็ ใส่โครงแล้วจากนั้นเราก็ตีไม้ไผ่นะฮะระนาบ แนวขวางเอาไว้รับ กับ ผ้าปูนะฮะผ้าปู กันน้ำซึมนะครับเนี่ย ได้ประมาณนี้ละ แล้วต่อไปเราก็มาใส่เชิงชายนะฮะใส่ รอบด้านนอกนี้ แผ่นด้านนอกนี้ แต่ว่าแผ่นกำลังยังไม่พอนะเราใช้แผ่นไม้ พื้นไม้พื้นเถียงนานะครับ แผ่นไม้ที่เราทำพื้นกระท่อมนี่แหละเรามาผ่าเอานะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากไปซื้อเชื้อราก็ประหยัดงบไป ผ่ากันนี้นะครับนั่งผ่าด้วยเรื่อยนี้กันเลย